มาสูงปีปีน้องๆไวกอ่อนกูโก้กูโก,กนคาเมื่อวันน่คขานางกอเตะลามาเห็ดเมนูนำโูเข้าซ้อยเจนเนี่ยค่ะอันนี่ก็เป็นโปรตีนเนาะเตะลาเอามาเจ้าแดน,นเนื้อเนี่ยค่ะอ๋อเตะลาเอามาเจ้าประมาณหนึ่งหวานอ่อนคอยค่ะเฮ็ดนำนอมเฮ็ดเซงค่ะเอาเจ้าประมาณหนึ่งหวานอ่อนค่ะกอเอาโปรตีนอันน่อ่ะมาเจในน้ำไว้ก่อนค่ะ เอาเจ้ว้ประมาณ30นาทีหรือว่า1นึ่จมงค่ะอ่อหันในก็ขันน่างก็เจไว้ไลประมาณ30นาทีค่ะก็ะไลเป็นจังนังหนค่ะถอกน้าตีเข้าเจาไว้มือไกล8ก่อนค่ะเนาะแล้วก็เอามาล่างนนํำใหม่แทงสองสองรอบค่ะ ในเวลาตีล่างก็หึงอยู่นากล้วยวาคานางซ้ำเลยตัดออกกว่าพองเนาะกล้วยวาประหวัมตัดออกกว่าพองซ้ำมันตียาวหนาเนาะกำกหลายๆก็ขั้นตัวในพอขาล่างเย่าก ok ็เฮาเตบีบน้ำมันออกเซ็งๆค่ะเมนูน้ำโคก็ตีเสิร์ฟเฮด้อมค่ะ ใส่โปรตีนแล้วก็เฮดเนาะใส่จอมกัน2เมิลค่ะเฮดในคะนางก็ซื้อตีกาดมากึ่งกิโลค่ะป่อมเจ้าเซงค่ะตเจ้าประมาณ3ขีดปลายก้วยค่ะก็เอาล่างน้ำประมาณ2น้ำเหมือนกันค่ะ ้ยก็เขาเพราะว่าเอากว่าเฮ็ดตุ้ยก็เข้าตีล่างหลายน้ำก่อนแล้วแต่เขานมว่ากันค่ะพอเขาล่างเยยวก็เขาก็บีบน้ำมันออกก่อนค่ะนอออันนี้นก็ไหลเย,ย้าค่ะเตเอาโปรตีนแล้วก็เฮ็ดเนี่ยมาปั่นก่อนค่ะ เพราะว่าเขาหมีตัวปั่นอันในเอาโปรตีนมืดต่ำเอากไะไรค่ะส่วนเฮ็ดในหลูอเอากว่าพักเอาเนาะเอากว่าซาเอาพักเอาค่ะเพราะว่าเข่าหมีตัวปั่นใด้ค่ะนะเพราะว่าวมีตัวปั่นอันในในตีงไงคะ่ะอ่าอันในก็ตีไรจอยกันสองก้อกวก่อนค่ะเนะาะเพราจอยกันซ้ำนันเย้าอีกนึงนีงนะคะ่ค่ะกะไรเย้าคะ่ะโปรตีนแล้วก็เฮ็ด เอาสองมิลเนี่ยมื้อครูหวานค่ะเนอะ์มังก็บอกว่าถามมาว่าเอาเฮียบแล้วก็โปรตีนเนี่ยเอากว่าครพร้อมๆกับหมักเคือง้มกับเหลว่มไร้ไอกรอบสังแลซ้ำเอามาโครูตัดแห่งตีนละพระเปอร์ว่าเอามาโครเปอตาเตชชอ เซลไอเฮดแล้วก็โปรตีนอีกนึ่งหนค่ค่ะมังก็สัมเจ hit, protein, ริญเซลไอเฮดและโปรตีนหน่ค่ะหนูเลยเอามาครูเปิดตาตีช่อนะช่อบไอมันนะเพราะว่าเพิ่มขึ้เอามาครูซึ่งหนังไหนก็ไล่อยู่ในคะ่ะเอาโคมะเขือส้มซุกแล้วก็เอาโปรตีนแล้วก็เฮดในใส่กว่าจอมก็ไล่อยู่คะ่ะอ๋อ อันนี้ก็สูตรขนานังเนาะสูตรขนานังในเฮ็ดจังหนังไหนคะ่ะแต่เร็วก็เอาโปรตีนใส่กว่เายีาวเนาะค oh, ประมาณ10นาทีคะ่ะอันนี้ค่ะ โปตีนเน่ใส่เซงค่ะเพราะว่าใส่เซงซ้ำอับสั่งเหมือนมันตีหนัหนาปุ่นตีเลยตัวคณะก้มใส่เซงเนาะอ่าเฮาเตีโคเฮดแล้วก็ปูตีนหือมันเหลืองอีกหนึ่งก่อนค่ะอ่าสีมันก็ตีเปลี่ยนเป็นจ้าหนังไหนค่ะเนาะอ่ะจาจังไหนก็ไล่เย้าค่ะ ค่ะสืบต่อมาก็เตมาซ้อยอันตีหักพักกี้ค่ะหักพักกี้ในซ้อยเยาวก็เอาเมื่อต่ำค่ะเตเอากว่าเจ้าเหมือนหนังฮือลานะเอากว่าเจ้าเต้นโหมีโหหอมค่ะพระปวานน้ำโคเจของเฮาเฮาหมนเสิร์ฟโหมีโหหอมค่ะก็เตเอาหักพักกี้เนี่ยเอาเจ้าเต้นไหนค่ะอ๋อ มะเขือส้มเนาะมะเขือส้มก็มื่อวันนี้ค่ะนางก็เจออยู่2เมียค่ะมะเขือส้มอ่อนแล้วก็มะเขือส้มใหญ่ค่ะเพราะว่าเขามีมะเขือส้มอ่อนก็เจออันใหญ่ก็ไล่อยู่ค่ะเป็นสังคันเนาะก็เพราะว่าเมื่อวันนั่กว่ากาดมาเลยหันเป็นขายก็เลยซื้อมาเสิร์ฟค่ะมะเขือส้มอ่อนก็มเสิร์ฟเซงค่ะที่เหลือนั่นมันเหอสซุกดีก็เลยได้ใส่เซงค่ะเพิ่ือส้มสองเมียป้องกันประมาณโลไปค่ะ ออนตั้งตีคมะเขือสซมค่ะก็ตีไลทอดแคปจีก่อนค่ะเนะอัน,นี้ก็เป็นแคปจีค่ะทอดเอาไว้กับเขาซอยค่ะแคปจีนหาซื้อไรจอมล้านขายตั้งกินเจีค่ะเนะอัน,นี่ก็น้ำมันห่อนเยาะก็ใส่พาักพ,าพัทีลงกว่า อันนี้คะ่ะฮักพักกี้ก็เขาตตดเซอร์เต้นหูหมีหูหอมคะอ่ะออเอาฮักพักกี้เซอร์เต้นก่อไล่อยู่คะ่ะก็ตตดไล่เซอร์ผองมินอยู่สองจอนคะ่ะโอ้ยก็เขาเคยใส่หลายจ้อนก็ไล่อยู่คะ่ะอ้อมว่ากันคะ่ะแล้วก็เซสถุนเอาผองกว่าค่ะานั่งก็เส่กว่าสองจอนเหมือนกันคะ่ะ ก็เอามะเขือส้มลงกว่าค่ะเตโคมะเขือส้มเฮอม,มันซุกก่อนค่ะจองเตะไลเส่รโปรตีนแล้วก็เฮปติโคไว้มเมอ่อไก่นั่นค่ะอ๋อแล้วเขาเตะมาาปุ้งรดก่อนค่ะ ส่เกอร์หนึ่งจอนค่ะแล้วก็ผงชูรสค่ะอันนี้หั่นขาวๆนี่เจอข้าวแป้งคะนาะเป็นผงชูรสเจค่ะอันนี้ก็เป็นรสด,ดีเจนี่ค่ะสีอขาวอันนี้ซอสเทดหอมค่ะซอสเทดหอมนี่มันตีคล้ายๆเหมือนนัง น้ำมันหอยค่ะอ๋อวยว่าอันนี้มันเป็นอันเจเ้าเตะโคมเขือส้มเฮอมันซุกก่อนค่ะอันนี้ก็มเขือส้ม,สมก็เริ่มสุกเดียวเนะเาะเตะไลเอาโปรตีนแล้วก็เฮดตีเฮาโคไว้มือไก่นั่นใส่ง่วก่าค่ะ คจนป้อน้ำมะเขือส้มมันแหงกว่านค่ะเนาะเพว่าน้ำมะเขือส้มมันแหงเย้าก็ไหลเย้าค่ะโอเค่ะนนีก็น้ำก็แหงเย้าค่ะซึ่งทางไหนก็ไหลเย้าค่ะอ๋อโอเคเย้าเย้ค่ะ,ะ,ะ,คะน้ำครูเขาซอยเจี้ของเฮาค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำเขาวซ้อยค่ะเนาะก็มีหักพักกี้อาจะใข่แอเนาะเพราะว่าอุ้ก็เขาไข่ใส่เขาโพดหรือว่าหัปึกกอะรอยู่เนะะาะเอาค่ะอันนี้ก็น้ำโคเขาซ้อยเจก็เยาเยาค่ะก็ลองเอากว่าเฮ็ดตุ้ยเนาะหลายๆก็ตุ้ยคลิปอันนี้เย้าก็ลองเอากว่าเฮ็ดกินจ้ามตุ้ยเนาะเพราะว่าเขาเนาะกินเจวัน กำวันเกิดกอหลีค่ะเอาล้องกว่าเฮดกินตุ้ยค่ะก็ยินรีกูโกก้นตีไลเข้ามาตุย้ยคลิปลองการเฮต,ตั้งกินเจีนค่ะหนั่งฮือแลตาเต็บเป็นแห้งเจอปันขานางในถึงก็ย้อนกูโกกุนก,กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามปันคะนางพ้องในค่ะขอค่ะมาส่งคายินรีค่ะทบยากกันใหม่ค่ะน,อน้อ